คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะส้มอยู่กับโค้ชและนักกีฬาของทีมโคราชค่ะ สวัสดีค่ะโค้ช วันนี้ทีมของเราค่ะมีความผิดพลาดตรงไหนบ้างคะ
พอในเรื่องของเกมรับครับและโดยเฉพาะทีมเวิร์คค่อนข้างมีปัญหาครับ เนื่องจากว่านักกีฬา อยู่ส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพนะครับไม่ได้มาซ้อมกันเลยครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้คือปัญหาครับผม
ค่ะ แล้วครั้งหน้าเราจะปรับปรุงวิธีการเล่นยังไงบ้างคะ
ก็คงจะต้อง มุ่งเน้นในเรื่องของทีมเวิร์กนะครับ คือการทำยังไงเราจะได้ซ้อมรวมกันมากที่สุดครับครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกับนักกีฬากันบ้างค่ะ วันนี้พอใจกับการเล่นของเรามากน้อยแค่ไหนคะ
คือการเล่นของวันนี้ยังไม่เป็นที่น่าพอใจค่ะมันต้องดีกว่านี้ค่ะ
แล้วครั้งหน้าเราจะปรับปรุงยังไงบ้างคะ คิดไว้หรือเปล่า
ก็คือ ทีมไม่มีเวลาซ้อมด้วยกันนักกีฬาเวลาซ้อมไม่ได้ซ้อมด้วยกันนะคะแยกกันนะคะเขาไม่มีเวลาต้องซ้อมด้วยกันมีเวลาซ้อมด้วยกันมากกว่านี้
ค่ะ อ่ะขอกำลังใจจากแฟนๆทางบ้านหน่อยเร็ว
ก็ยังไงก็ขอให้แฟนคลับของทีมโคราชช่วยเชียร์ทีมโคราชต่อไปค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับทางสตูกันต่อเลยค่ะ
ก็คงต้องเป็นกำลังใจให้ และสำหรับทีมโคราชดูเหมือนจะมีบางท่านผู้ชมบางท่าน มีคำถาม
ค่ะ
บอกว่าตัวนักกีฬาทีมชาติเกินหรือเปล่า
อ๋อ คือถ้าเห็นเนี่ยจะเห็นว่ามีหัตถยาบำรุงสุขนะคะ แล้วก็รัศมีสุภมูล แล้วก็มีวณิชยาหลวงทองหลาง
วณิชยา
แต่จริงๆ อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปเมื่อต้นรายการนะคะว่าการนับทีมชาติเนี่ยเราจะนับตั้งแต่
ครับ ครับ
ระหว่างเอเชียนเกมที่โดฮาจนกระทั่งถึง
ที่โดฮาเมื่อ4 ปีที่แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ จนกระทั่งถึงวันที่ 10 กันยายน ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการส่งรายชื่อเข้าแข่งขันสำหรับ Volleyball อาชีพ Thailand ลีกประจำปี 2554
ครับ
เพราะฉะนั้นรัศมีสุภมูลเนี่ยติดหลังจากวันที่ 10ค่ะ
ติดหลังจากวันที่ 10 เดือนกันยายนปีนี้เพราะฉะนั้นก็ยังไม่อยู่ในโควต้านักกีฬาทีมชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ท่านผู้ชมที่เป็นแฟน
คือ ค่ะ ยังไม่ได้อยู่ในโควต้าที่นับค่ะ
Volleyball เนี่ย
ค่ะ
ที่อาจจะเชียร์ทีมอื่นอยู่แล้วบอกเอ๊ะโคราชทำผิดกติกาไม่ใช่นะครับถูกต้องนะครับก็ได้ตรวจสอบกันมาอย่างดีแล้วนะครับ
ไม่ใช่นะคะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็เป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับกีฬาก็มีแพ้มีชนะนะครับ เอาครับหลังจากที่ทีมแพ้บอกว่าไม่ก็ได้ซ้อมด้วยกัน
ค่ะ
เรามาดูกันสิครับว่าทีมชนะเนี่ยเขาได้ซ้อมกันมากน้อยขนาดไหนครับ
และตอนนี้ค่ะส้มอยู่กับโค้ชและนักกีฬาของทีมภูเก็ตค่ะ สวัสดีค่ะโค้ช วันนี้ทีมของโค้ชนี่เล่นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ไหมคะ
จริงๆแล้ววันนี้บอลไม่ดีนะครับเล่นสิ่งที่เราขาดไปคือบอลเร็วครับซึ่งวันนี้ทำไม่ได้เลยมันมาได้จากบอลหลักของอนุมากับ อาริยาเป็นส่วนมากครับนะครับยังไม่เป็นไปตาม แผนที่คาดคิดเอาไว้ครับ
ค่ะ แล้วนักกีฬาค่ะ มีนักกีฬาที่ลงไปเล่นนี่มีความพอใจมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับตัวโค้ชอะค่ะ
ถ้าถามผมวันนี้ผมว่านักกีฬา ได้ถ้าเป็นคะแนนได้ประมาณ6ทุกคนเลยนะทุกคนเพราะว่า เกมการเล่นเนี่ยจริงๆแล้วทางโคราชเนี่ยเล่นง่ายอยู่แล้วล่ะแต่เราเนี่ยไปเล่นยากเองเหมือนกับ ลุกลี้ลุกลนเหมือนเร็วเหมือนรีบเหมือนอยากชนะอะไรเงี้ยครับเลยทำให้บอลเนี่ยกลายเป็นดูสูสีไปนิดนึงครับ
ค่ะ ครั้งหน้าต้องปรับปรุงอะไรบ้างไหมคะ
ครั้งหน้านี่หนักใจครับเพราะ ทีมขาดตัวหลักไปหลายตัวนะครับขาดเยอะเลยแต่คิดว่าตัวที่เหลือเนี่ยก็น่าจะทดแทนกันได้นะแต่คิดว่าระยะเวลาฝึกซ้อมอีกประมาณ9วันเนี่ย ถ้าปรับได้ ก็ไม่น่าจะพลาดเลยครับสำหรับการเจอขอนแก่นในนัดต่อไปครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับนักกีฬากันบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พอใจกับผลงานของตัวเองมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ถ้าถึงในระดับนี้ก็ถือว่าพอใจค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ซ้อมกันด้วยกันมาอะไรเงี้ยก็ถือว่าเล่นในขนาดนี้ก็ถือว่าดีใจค่ะ
ได้ข่าวว่าจะไปแข่งที่ต่างประเทศด้วยแข่งที่ประเทศไหนคะ
อาเซอร์ไบจานค่ะ
ค่ะแล้วมีการเตรียมตัวมากน้อยแค่ไหนคะเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็เหมือนเตรียมตัวคือเราก็เตรียมตัวซ้อมมาแล้วตลอดทั้งปีอะไรเงี้ยไปถึงเราก็แค่ทำศักยภาพให้เราให้ดีแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยที่กำลังเชียร์ทีมภูเก็ตของเราอะค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะคะที่ เชียร์ทีมภูเก็ตมาเราขอบคุณผู้ใหญ่ทางภูเก็ตด้วยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับทางสตูดิโอกันต่อเลยค่ะ
ก็เหมือนกันทั้งสองทีมนะฮะนักกีฬาส่วนมากก็มีเวลาซ้อมร่วมทีมกันน้อยนะฮะก็เป็นเรื่องที่ทางโค้ชจะต้องทำใจด้วยนะฮะแล้วก็นักกีฬาก็ต้องพอมีเวลา
ค่ะ
ถึงแม้จะน้อยแต่ถ้าได้รวมกันแล้วเนี่ยก็ต้องเต็มที่
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะ เอานะครับสำหรับเรื่องของ ผู้เล่นที่จะต้องไปเมืองนอกก็อย่างทางด้านเมืองกระทู้ภูเก็ตอย่างที่อาจารย์บันเทิงว่าแมตช์หน้าหนักหน่อย <laughs> เพราะว่านักกีฬาขาดเยอะนะครับคือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นุสราต้อมคำก็จะต้องไปอาเซอร์ไบจันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ออนอุมาสิทธิรักษ์ก็ต้องไปรัสเซียนะครับแต่ก็ยังไม่เป็นไรสำหรับทางด้านทีมภูเก็ตเมืองกระทู้ภูเก็ตก็ยังมีนะครับตัวสำรองที่จะเติมลงมานะครับ
ค่ะ ปิยมาศค่อยจะโป๊ะนะคะมี
ปิยมาศค่อยจะโป๊กก็อาจจะลงมาแทนทางด้าน
ค่ะ
ออนอุมาได้นะครับ
จารุณีสารนอกก็อาจจะมาช่วยได้
จารุณีสารนอกก็ อาจจะมาช่วยได้นะครับ
นะคะ